หน้าตาไม่หล่อเกิดมาทรงโจร ดูเหมือนคนที่มีพิษภัย แต่ใจฉันหล่ออยากให้รู้ไว้ สาวสาว
สวัสดีครับนานาครับ วันนี้ผม พามาทัวร์ที่หมายลับนะครับ ก็
หน้าตาเหมือนโจรแต่
ลุยป่าเข้ามาก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ ผมก็เลย หมวกมือไม่ใส่นะครับร้อน
ไปไม่เคยคิดร้ายใคร
หมายนี้ผมไม่ได้เข้ามานานมากแล้วนะครับ ก็หลายเดือนแล้วนะ และช่วงนี้ช่วงฝนด้วยนะก็ ต้นไม้อะไรก็ขึ้นเยอะมากนะ
ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง
ก็จะมีพวกปลาสวายนะครับแล้วก็ มีปลานิลปลาแรดนะฮะ พวกปลาตะโกรกอะไรเงี้ยครับ ยุงค่อนข้างเยอะด้วยนะ ก็ไม่ได้มานานแล้วนะเดี๋ยวไป ดูครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะ วันนี้ผมมีแค่เหยื่อจอมโจรมาครึ่งถุงเองนะ ครึ่งถุง
หน้าตาเหมือนโจรแต่
เดี๋ยวอ้อยก่อนนะ
โยนจริงใจ หา
เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยครับ
ไม่เคยคิดร้ายใคร
อ้อยก่อนนะ
หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง มือถือแต่เบ็ดหาปูหาปลา ปืนผาหน้าไม้ไม่เคยมี เรื่องตีเรื่องต่อยฉันต้องขอที ถึงฉัน หน้าตาไม่ดี
รอบนี้มีแต่เหยื่อ
แค่เพียงรูปกาย
จอมโจรล้วน
หน้าตาเหมือนโจร
ๆตกเป็นสปิวนะฮะ
จริงใจ หากินกันไปไม่เคยคิดร้ายใคร หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง จอมโจรฟิชชิ่งยะฮู
เดี๋ยวผมจะลองนั่งตกสักชั่วโมงนึงนะ ไปแล้ว มาแล้วครับ โอ้ยทับทิม ทับทิมครับเต็มเลยครับมีทับทิมด้วยคุณผู้ชม อุ้ย กำลังจะเต็มทุ่นเลยนะครับ เนี่ย เหมือนปลาหมอสีเลยครับ เนี่ยมีดอก โดนแล้ว โดนแล้ว ปลานิ่มปลานิ่ม ปลานิ่ม โอ้โหเกาะนิดเดียวเองนะ ตัวนี้ใสสวย นี่ครับคุณผู้ชม นี่ฮะ วันนี้ครับ ได้แต้มแล้วได้แต้มแล้ว หลังใหม่ครับเพิ่งทำเสร็จเลยนะอันนี้ วันนี้นะครับได้ปลานี้ครับ ฝนทำท่าจะมาอีกแล้วครับ ครึ้มมาเลยครับวันนี้ โดนครับ โดนครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ปลานิลครับปลานิลครับ อุ้ยหลุด โอ้ยคุณผู้ชม ตัวเป็นโลเลยครับ หลุดครับ เสียดายครับเสียดาย เพียมาแล้วเพีย ไข่เต็มท้องเลย มาครับคุณผู้ชม ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ ย้อนแสงเลยนะ มาแล้วครับ จังหวะปิดกล้องพอดีนะ ครับคุณผู้ชม ไปดูผลงานกันครับฝนหยุดแล้ว แล้วก็เหยื่อก็หมดแล้วนะครับ ไปดูผลงานกันครับผม ได้ปลา5-6 ตัวเองครับวันนี้ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ ก็ มีทับทิมนะครับแล้วก็ปลานิลนะครับแล้วก็ปลา กระมังนะกระมัง ดูครับ นี่ครับคุณผู้ชม อันนี้ครับ นี่ฮะ สายใหญ่หลุดไป2ตัวนะครับสายโบ้นะครับ ไซโลเลยนะ เป็น กระมังนะครับกระมัง ก็เป็นผลงานเล็กๆน้อยๆครับในวันฝนพรำครับผม เนี่ย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พบกัน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ